วันนี้ขึ้นมะพร้าว แต่มันมีเรื่องแปลกครับ นี่คนขึ้น เอ้ย ลิงขึ้น แต่คนบังคับลิงพูดไม่ได้ครับ ปล่อย ปล่อย <laughs> ขึ้นตา นี่ครับ ควาญบังคับ 30 เมตร ความสูง 30 เมตร เดี๋ยวมะพร้าวหล่นใส่หัวครับ ปัน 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 มันขู่กันโน่เมื่อกี้อะกังอะ มองไม่เห็น นี่เหรอ ไม่ปันเดียว หล่นแล้วครับ บุ๊บ เป็นภูมิปัญญานะครับ ลิงขึ้นมะพร้าว แต่มองไม่ค่อยเห็นนะ มันสูง ประมาณ 30 เมตร สื่อสารกันยังไงครับนี่ คนนี้เป็นใบ้นะครับ วันนี้มาตัดหญ้าด้วย ดูครับเจ้าของ นั่งยิ้มเหงือกแห้งอยู่ครับ <laughs> วันนี้พาลิงมาขึ้นมะพร้าว